สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะพบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขปลดหนี้ลาวพัฒนาค่ะงวดประจำวันพุธที่1
กุมภาพันธ์ 2566 ครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารอบนี้มีดาวอะไรมาฝาก ไปชมกันได้เลยครับ
ค่ะวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของปีชงนะคะก่อนอื่นที่จะคุยเรื่องปีชงปีนี้ปี 2566 ฟังให้ดีนะคะถ้าศาสตร์ของจีนเราจะนับตั้งแต่ 3 กุมภาพันธ์ในปีนั้นๆเป็นต้นไปถึงจะเปลี่ยนนักกษัตริย์ใหม่ปีนี้เป็นปีเถาะ
ใช่
ใช่ไหมคะอาจารย์เรามาคุยถึงเรื่องปีชงที่หลายๆคนไม่เคยรู้มาก่อนว่า ปีชงปีนี้ไม่ได้มีปีเถาะปีเดียว
ครับ
แต่ยังมีอีกถึง8ปีที่ร่วมชงด้วยมีอะไรกันบ้าง
ครับก่อนอื่นนะครับเราต้องรู้ก่อนว่าปีนี้นักกษัตริย์เนี่ย มันเริ่มต้นตั้งแต่วันที่3กุมภาพันธ์2566นะครับมันยังมีเวลาตัดด้วยนะเริ่มตั้งแต่เวลา
ค่ะ
11 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับท่านเกิดก่อน 11 นาฬิกานี่ยังเป็นปีขานอยู่
ยังเป็นปีเก่าอยู่
ยังเป็นปีเก่าอยู่นะครับตัดกันอย่างนี้เป็นมาตรฐานเลยนะครับปีนี้ก็จึงตรงกับนักกษัตริย์ปีเถาะนะครับ แล้วถ้าส่วนว่าแปลว่าธาตุอะไรจะมีธาตุประจำปีนะเถาะปีนี้ตรงกับธาตุน้ำเถาะใน12ปีที่แล้วที่ผ่านมาไม่ใช่ธาตุน้ำมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับเท่ากับปีนี้เถาะธาตุน้ำนะครับเมื่อเถาะธาตุน้ำ เดี๋ยวเรามาดูกันครับเถาะธาตุน้ำนี่สีที่ให้โชคลาภเฮงปังดังรวยมันก็คือสี เขียวครับ แล้วก็สี เหลืองครับ สองสีนี้จะเกิดโชคลาภนะครับแต่ถ้าสีฟ้าสีน้ำเงินก็ไม่ได้ส่งผลร้ายอะไรนะครับยกเว้นสีแดงนี่ห้ามเลยนะครับท่านใดที่ปีชงเนี่ยห้ามใส่สีแดงเป็นอันขาดนะครับเพราะว่าสีแดงคือธาตุไฟเพราะว่า
ท่าน
สีแดงธาตุไฟ ตัวนี้เป็นปีเถาะธาตุน้ำไฟกับน้ำมันปะทะกันมันจะยิ่งเบิ้ลถ้าปีท่านชงอยู่ในกลุ่มดาว นักกษัตริย์8ดวงนี้แล้วท่านใส่ด้วยมันก็จะยิ่งชงให้สังเกตตัวท่านเองนะครับ ชงแปลว่าประทะนะครับปีนี้ในตำราจีนแปลว่าประทะปีนี้นักกษัตริย์ที่เรารู้กันก็คือปีเถาะใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็จะโดนชงตัวเอง 100% แล้วก็จะชงอะไรด้วยนั่นคือระกา นะครับปีละกาปีไก่นั่นเองก็โดน 100% นะครับเฉพาะ2ราศีนี้โดน 100% แล้วยังมีราศีที่ชงร่วมนะครับที่เป็นชงร่วมหลักก็คือปีชวดและปีมะเมียโดนอีก 75% นะครับใครบอก50ไม่ใช่ครับ75ครับนะครับไอชงร่วมก็ตายได้ทุกคนนะครับถ้าเกิดดวงชะตาของคุณเจอเคราะห์ด้วยอันนี้ก็ต้องระวังนะครับนะอันนี้เป็นภาพกว้างๆนะครับในตำราจีนนะครับเพราะว่าละเอียดจะละเอียดลงมาต้องก็ดูดวงเฉพาะตัวของแต่ละท่านว่าปีนี้ดวงท่านมีเคราะห์ไหมแล้วปีชงแล้วมันบอกแล้วมีเคราะห์ด้วยก็ต้องระวังแล้วนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับในกลุ่ม4นักกษัตริย์และจังก้อยก็คือเถาะ
ค่ะ
ละกาชวดมาเมียยังเหลืออีก4นักกษัตริย์ที่ชงด้วยเริ่มตั้งแต่ปีจอก่อนเลยนะครับ จอและมะโรง นี่โดนด้วยนะครับจอและมะโรงนะครับโดนอีก 75% อ้าวอาจารย์ทำไมโดนด้วย บางคนถาม โดนเพราะเหตุอันใดเพราะว่าเถาะชงตัวเอง 100% นะครับละกาชงตัวเอง 100% เพื่อนของเถาะ และเพื่อนของละกาก็โดนเถาะนี่มีเพื่อนเป็นจอปีจอโดน 75% ไม่โดน100โดน 75แล้วละกานี่มีเพื่อนเป็นมะโรงโดนนี่ 75เห็นหรือยังสิ่งเหล่านี้ที่คนไม่พูดถึงกันนะครับเพราะว่ามันเป็นศาสตร์ ดวงจีนชั้นสูงนะครับและยังมีอีก2นักกษัตริย์อีกที่เหลือนะครับก็คือฉลูและปีมะแม่ก็โดนด้วยนะ ตรงนี้โดน 50% อ้าวอาจารย์ฉลูโดนได้ยังไง มะแม่โดนได้ยังไงอ่ะเมื่อกี้บอกว่า ชวดโดน เพื่อนของชวดคือฉลู งั้นปีฉลูโดนแน่นอน
ค่ะ
นะครับแล้วเพื่อนของมะเมียคือใครครับมะแม่สองมะโดนทั้งคู่นะครับมะเมียโดน75เพื่อนโดน 50% เพราะฉะนั้นแล้วฉลูและมะแม่จึงโดนกัน 50% ครบ8ปีสรุปดังนี้นะครับ8ปี มือ1เถาะละกาชวดมะเมีย ฉลูมะแม่จอมะโลงนะครับ เป็นปีที่คนไม่พูดถึงเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องละเอียดนะครับความรู้พื้นฐานอย่างเดียวไม่พอนะครับคำว่าชงนี้แปลว่าแรงปะทะบางคนปะทะดีก็เฮงปังดังรวยนะครับคนที่เกิดปีเถาะ ธาตุไม้ท่านจะปัง นะครับและธาตุดิน ท่านจะปังส่วนมีพศอะไรบ้างนะครับก็เอาไว้ติดตามในเทปต่อไป
ถ้า8 ปีชงแล้วเราจะมีทางออกอย่างไรในการแก้ชงค่ะ
ครับการแก้แบบได้ผลใช่ไหมอาจารย์ก้อยหรือเอาแก้แบบก็แก้ไปอย่างนั้นนะครับถ้าแก้ไปอย่างนั้นอาจารย์ไม่พูดถึงแล้วกันการแก้แบบได้ผลนะครับอาจารย์จึงต้องจัดพิธีตัดเคราะห์สะเดาะกรรมแก้ดวงชงเสริมดวงให้ปังตลอดปี 2566 ครับนะครับจัดกันครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ 6 แล้ว1ปีอาจารย์จัดเพียง1ครั้งนะครับ นะครับพิธีนี้ผสมผสาน2ศาสตร์ครับอาจารย์ก้อยนั่นคือศาสตร์
ค่ะ จีนและไทยค่ะ
ครับทั้งจีนและไทยนะครับ ต่างกันอย่างไรนะครับมันมีละเอียดทำไมต้องไปกัน3วัน2คืนคือในวันที่17 18และ19กุมภาพันธ์นะครับ ทำไมต้อง3วัน2คืนรู้ไหม
ค่ะ
ก็คือศาสตร์จีนคือไปปัดท่านไปปัดเองใช่ไหมปกติแล้วนะครับแต่ถ้าไปกับอาจารย์อาจารย์จะเป็นผู้ทำการปัดให้ท่านอาจารย์จะเป็นผู้ปัดให้ในการนำพาพิธีแล้วก็ปัดให้ด้วยนะครับเพื่อให้สิ่งที่ไม่ดี สิ่งไม่ดีนี้เราจะยกตัวอย่างเรียกมันว่ายังไงได้บ้างอาจารย์ก้อย
สิ่งไม่ดีก็คือตัวซวยนั่นเองค่ะ
ก็คือตัวที่ไม่ดีนั่นเองนะครับตัวที่มากระทำให้เรามีแต่ปัญหาอุบัติเหตุสุขภาพ เครียดวุ่นวายไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นู่นสุขภาพและคดีความก็มีอุบัติเหตุก็มีนะครับ บางท่านอาจจะนอนโรงพยาบาลกันเลยทีเดียวนะครับถ้าหนักหน่อยอาจจะเปลี่ยนเป็นนอนวัดอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะว่าดวงชงเนี่ยมันมีความสำคัญมากเลยนะฮะ อาจารย์จึงจัดพิธีผสมผสาน นะครับและจัดกันมาครั้งที่6แล้วนะครับ ก็ทำให้พิสูจน์ว่าทำแล้วมันดีจริงๆนะครับเราไปเอาตัวไม่ดีออก นะครับการที่เอาไม่ดีออกอาจารย์จะเป็นผู้ทำให้ปัดให้ตอนที่ปัดอาจารย์ก็จะกอบเอามันมาด้วย ทำการเผา นะครับทำทีเดียวแล้วจบไหมไม่จบนะ เราจึงต้องจัด3วัน นะครับ ทั้งไทยและจีนนะฮะแล้วที่สำคัญจากพิธีปัดชงกันแล้วนะครับเรายังทำอะไรต่ออาจารย์ก้อยเราเดินทางไปไหนครับ
เราจะเดินทางไปจังหวัดน่านค่ะไป
ไปไหว้พระธาตุปีเถาะ นะครับชื่อว่าพระธาตุ
แช่แห้งค่ะ
ครับ พระธาตุแช่แห้งครับถูกต้องครับพระธาตุแช่แห้งเนี้ยเราเคยไปกันมาแล้วไหม
เคยไปแล้วค่ะ
ครับเราไปเจอปาฏิหาริย์อะไรกันเยอะแยะเลยนะครับตอนนั้นอาจารย์นำพาที่ฐานนะครับอาจารย์เห็นนิมิตนะฮะว่าดอกบัวสีทองลอยขึ้นมาบัวตูมก่อนนะครับลอยขึ้นมาแล้วก็เบ่งออกขณะที่ลอยขึ้นลอยขึ้นมาถึงตรงกลางปุ๊บบานจนครบ แล้วก็ปล่อยแสงออกมาอันนั้นคือพระธาตุ นะครับอันนี้คือให้เห็นในนิมิตเพราะว่าอะไรให้เราเกิดความเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะครับเทวดามีจริง แล้วอาจารย์ก็เห็นนางฟ้าโปรยลงมาด้วยโปรยตรงนั้นนะฮะแล้วก็เห็นพระพรหมท่านลอยมาพระพรหมองค์นี้ น่าจะเป็นโพธิสัตว์หรือเป็นพระระดับอนาคามีกันเลยทีเดียวนะครับสิ่งที่อาจารย์เห็นนะครับท่านมาให้พรนะครับอาจารย์ยังจำติดตาได้เหมือนเพิ่งเกิดมาเมื่อวานนี้เองนะครับเหตุการณ์นี้นะครับแสดงว่าตรงนี้มีเทวดารักษาจริงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย12นักษัตริย์ไม่ว่าท่านจะเกิดปีอะไรชงไม่ชงมาร่วมพิธีตรงนี้ของอาจารย์เนี่ยคุณได้รับพลังหมดเลยนะครับเพราะมีเทวดามีจริงตรงนั้นนะแล้วมันมีเงื่อนไขว่าเราจะต้องเข้าไปไหว้ตอนไหนกี่โมงยังไงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือการทำให้มันครบสูตรยังไม่หมดแค่นั้นอาจารย์ยังพาไปกราบนมัสการพระธาตุเขาน้อยนะครับแล้วไปชมวิวรอบเมืองตรงนี้มีเคย ไปกันแล้วถูกต้องไหมอาจารย์ก้อย
ค่ะ
แล้วก็เจอปาฏิหาริย์อะไรจำได้ไหม
ก็มีนกแซงแซวค่ะ
นกแซงแซวนะครับมาเกาะที่พระธาตุ ตอนที่อาจารย์ขณะสวดนำสวดพาคณะไปวันนั้น4ตู้นะครับสวดอยู่นะครับนกนี่ผิดวิสัยนกไม่กระดุกกระดิกเลยเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงที่อาจารย์นำสวดอยู่หันมาที่เรา นิ่งมาก นะครับนิ่งเสร็จจนเราสวดเสร็จขอพรเสร็จ อาจารย์ก็คิดอยู่ว่า ก่อนจะมาไหว้นมัสการพระธาตุเขาน้อยเนี่ยตอนที่อยู่ในรถผ่านเอ๊จะศักดิ์สิทธิ์ไหมเนี่ยพระธาตุทำไมองค์เล็กจังนะฮะจะศักดิ์สิทธิ์ไหม ในขณะที่นำสวดอยู่นั้นเห็นนิมิตขีดเส้นขีดเป็น3เส้นสีทองอาจารย์ก็ยังไม่ทราบว่าอะไรจนพานำสวดเสร็จนะครับ ก็เอาพวงมาลัยไปวางก็อ่านป้ายอ๋อตรงนี้คือพระเกศาธาตุ3เส้น อ้าวงั้นสิ่งที่เราเห็นนั่นถูกต้องแล้ว นะครับ ก็คนที่ไปด้วยกันเนี่ยก็เห็นหมดว่ามีนกเซงแซวมาเกาะ เราก็ยังว่าไอ้แปลกนกนี้ผิดวิสัยจนเราเดินออกจากที่เรากราบ ไหว้ขอพรพระธาตุแล้วถอยออกมาประมาณ15เมตร20เมตรได้แล้วมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งนะครับนกตัวนั้นก็ยังบินมาเกาะแล้วมามองที่เรานี่คือสร้างปาฏิหาริย์ครั้งที่2ให้เราเห็นว่ามันผิดวิสัยของนกแล้วก็ยังนิ่งเหมือนเดิมจนมีคนทักบอกอ๋อเนี่ยนกแซงแซวนะครับคนที่เขารู้ นั่นเข้าตำราทางเหนือก็บอกนกแซงแซวคือพระอินทร์แปลงผู้รักษา พระเกศาธาตุพระเจ้าสามเส้น นะครับเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้มีพระอินทร์รักษาครับท่านท้าวเทวราชมั่นใจครับนิมิตที่ไปเนี่ยมันต่อเนื่องกันอย่างอันเดิมเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไปขอพรตรงที่มีเทวดาใหญ่รักษาไปให้ถูกจังหวะและเวลานะครับอาจารย์จะพานำทุกคนสวดอัญเชิญเทวดาแล้วขอพรเมื่อท่านมาอย่างนี้ไม่ปังก็ไม่ว่าไงแล้ว
ค่ะ นอกจากนั้นเรายังพาไปที่วัดภูมินอีกนะคะ ต้องบอกว่าไปน่านเนี่ยถ้าไม่ไปที่วัดภูมินถือว่าไปไม่ถึง ที่นี่เขามีกระซิบรักบรรลือโลก
ภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับวาดเป็นกระซิบรักบรรลือโลกนะครับ อันนี้เป็นแบบว่าการวาดของประชนชาวที่อยู่ในเมืองแพร่สมัยก่อนนะครับนะรูปนี้เป็นรูปเก่าจิตรกรรมฝาผนังเนี่ยเขาเรียกปู่ม่านย่าม่านคนที่ก็นับถือกันนะครับจะเป็นคนไทยในพื้นเพก็จะเจาะหูแบบพม่านะครับ แล้วก็ซิบกับคนรักพูดคุยกันน่ารักครับจนโด่งดังไปทั่วโลกเลยครับเป็นอะไรจุดเช็คอินของจังหวัดน่านถ้าไม่มาที่นี่เหมือนมาไม่ถึงนะครับ
ค่ะ
และยังมีประวัติดีๆของวัดที่เราจะมาเล่าให้ฟังนะครับเยอะแยะเลยนะครับตรงนี้นอกจากวัดนี้เราเลยยังไปอีกหลายที่นะครับที่เราต้องขออุบไว้ก่อนนะครับจันก้อย
ค่ะ
มาเราพาไปเพื่อแก้ชงนะครับแล้วขอพร
ต้อง ตบท้ายกันวันสุดท้ายนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมรอบนี้เรียกว่าจัดกันจุกๆไปเลยพิธีกรรม3วันค่ะ
ครับ ก็ต้องบอกว่าเราไปเนี่ยไปกันแบบกันเองนะจันก้อยนะหลายคนที่มาไม่ต้องกังวลไม่ต้องรู้จักใครก็มาได้นะครับหลายๆทริปก็จะให้เห็นแล้วหลายคนตั้งท่ามานานหลายปีจนได้มามีเพื่อนมาสุดท้ายแล้วทีหลังมาเองแล้วเห็นหรือยังนั่นแปลว่ามาก็เหมือนคนครอบครัวเดียวกันนะครับคณะที่เราไปนี่น่ารักทุกคนเลยนะครับเป็นเหมือนคนในครอบครัวเดียวกันมีแต่ความสุขนะครับ ไปคณะกับอาจารย์เนี่ยกลับมาต้องปัง ท่านใดสนใจทักเข้ามาได้ครับที่ Line ID @pp2456 หรือเบอร์โทร 092-626-8924 นะครับ ก่อนอื่นครับต้องขอประทานโทษทุกท่านด้วยเมื่อเดือนมกราทั้งเดือนเลยเราไม่ได้อัดรายการกันเลยนะครับถูกไหมอาจารย์ก้อย เนื่องจากว่าเราติดภารกิจของงานเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เจียดเวลาไม่ได้จริงๆนะครับจะไลฟ์สดยังไม่มีเวลาเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว งวดไหนอาจารย์บอกแล้วถ้าใครมีหนังสือคัมภีร์โหราศาสตร์แนวทางตัวเลขลาวพัฒนาเนี่ยในแต่ละเดือนเนี่ย นะครับที่อาจารย์จำหน่ายอยู่นะครับเพียงเล่มละ540 บาทท่านก็คุ้มแล้วคุ้มด้วยเพราะว่าเรามีตัวเลขล่วงหน้าให้ทุกท่านแล้วนะครับและที่สำคัญในนี้ยังมีชุดดาวดับแห้ง คำนวณด้วยหลักโหราศาสตร์เป็นสูตรแห้งคำนวณไว้ล่วงหน้านะครับโหราศาสตร์คำนวณดาวดับอาจารย์มี2สูตรนะในเล่มจะเขียนเอาไว้สูตรแห้งลงมาให้เลยทุกงวดแต่สูตรสดนี่ท่านจะต้องตามหนึ่งในช่อง YouTube หรือในกลุ่ม ของ VVIP เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์ก็จะให้ เป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์ไม่ได้อัดเนี่ยคุณสามารถตามได้จากหนังสือได้นะครับก็จะไม่พลาดเลย นะครับทุกงวดทุกงวดนะครับ
มาดูกันค่ะในวันพุธที่1นี้มีดาวอะไรกันบ้าง
ครับจากการคำนวณดวงดาวทางดาราศาสตร์โหราศาสตร์และระบบนาซานะครับจุดพิกัดเคลื่อนย้ายดวงดาวนะครับที่ประเทศลาวนะครับในเวลาที่กองสลากลาวหมุนจึงมีกลุ่มดาวทั้งหมด3ดวงดังต่อไปนี้ครับดวงที่1คือดาวพุธครับ
เลข4ค่ะ
ดาวอาทิตย์ครับ
เลข1ค่ะ
ดาวพฤหัสบดี
เลข5ค่ะ
ครับ4 1 5 3ตัวนี้เป็นกลุ่มดาวเด่นครับเตรียมกระดาษปากกากันได้เลยนะครับเดี๋ยวอาจารย์ก้อยจับคู่ดาวให้ท่านผู้ชมฟังนะครับอาจารย์ก้อยครับจับตั้งแต่ดาวพุธเลยครับถ้าดาวพุธเลข4มา
เลข4มาจับคู่ได้เป็น40 41 42 46 47และ49ค่ะ40 41 42 46 47และ49ค่ะ
ครับถ้าดาวอาทิตย์มา
อาทิตย์มาเลข1นะคะจับคู่ได้เป็น13 14 15 16 18และ19ค่ะ13 14 15 16 18และ19ค่ะ
ครับถ้าดาวพฤหัสมา
ถ้าดาวพฤหัสมาเลข5นะคะจับคู่ได้เป็น50
เลข 5
52 53 57 58และ59ค่ะ50 52 53 57 58และ59ค่ะ
ครับจับทุกคู่อย่างนี้นะครับท่านก็เลือกจากดาวเด่นจาก3ตัวเนี่ย10ตัวหรือ3ตัวที่อาจารย์คัดไว้ให้แล้วนะครับ3ตัวนี้ท่านก็เลือกเอาสัก1ตัวนะครับสำหรับท่านที่ไม่รู้จะเล่นเลขอะไรก็ โฟกัสไปที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ท่านไปดูในแถวนั้นที่ท่านจดเอาไว้นะครับว่าท่านชอบเลขคู่ไหนนะครับหรือจะนำไปรูดก็ไม่ผิดกติกาขอให้ท่านเฮงปังดังปุริเย่ครับเดี๋ยวเราไปตามดูต่อที่ดาวดับดาวดับสุดสดรอบนี้มีดาวอะไรฝากไปตามดูได้เลยครับ
ท้ายนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกท่านมีโชคลาภกันทั่วหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ